สวัสดีครับผมมื้อนี้มาเบิ่งวิธีการนะครับ แต่งแขวเลื่อยนี่ครับ แต่งแขวเลื่อยอีกงสิครับ เฮ็ดให้มันบ่หนีบครับให้มันกินไม้ดีคายขี้ดีบ่หนีบ เวลาเราเลื่อยมันสิบ่หนีบครับหยับมาใกล้ๆครับนี่ครับ ปกติเนี่ยแขวเลื่อยครับ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งดีๆครับ แขวเลื่อยเนี่ยมันสิมี มันสิมีแขวที่ที่กว่านี้นะครับ ปกติที่เราซื้อมาเนี่ยมันสิถี่กว่านี้ แขวมันสิถี่เด้ แต่ว่าเรามาหักออกนี่ครับ หักสลับกันครับนี่ หมายความว่าเรานับมาสามแขวหนึ่งสองสามแขวที่สี่หักออก หนึ่งสองสามแขวที่สี่หักออก หักออกครับหักออก หรือสิเหลือไป สี่แขวแขวที่หาหักก็ได้ซับกันไปครับเนี่ยแบบนี้ครับเหลือสี่เหลือสามได้ครับหักหัก หักออกแล้วเราก็ จุดสำคัญอีกบ่นี่หักออกแล้วบ่พอครับการหักออกนี่คือเฮ็ดให้มันคายขี้ดี มันสิบ่หนีบนะครับ เราก็มาขัดคองนี่ครับ ขัดคอง ขัดคองมันสิมีตัวขัดคองนะครับ มีเหล็กไว้ถ้าขัดคองเลย ขัดให้มันสลับ ฟันกันครับ หมายความว่าสลับซ้ายสลับขวาครับนี่สังเกตเบิ่งนะครับ สังเกตแขวตัวนี้มันสิมาทางนี้ครับนี่ แขวตัวนี้ก็สิมาทางนี้สลับกันจังซี่ครับ สลับไปสลับมา มันเวลาเราเลื่อย มันก็สิเฮ็ดให้ คายขี้ดีบ่หนีบครับ นี่คือการแต่งแขวเลื่อย ที่เราซื้อมานะครับแล้วเรามาแต่งแบบนี้มันสิสิเลื่อยเลื่อยเข้าดีครับนี่แบบนี้ครับ นี่ ก็สิบ่หนีบเวลาเราใช้งานครับ เดี๋ยว test ให้เบิ่งครับนี่ test ให้เบิ่งเอาใส่ง่ายจักหน่อย มาครับมา test เบิ่งมาเนี่ยเนี่ย ถ้าเราเฮ็ดจังซี่แล้วแต่งซี่แล้วครับ อันนี้คือแต่งมาแล้วนะครับเลื่อยที่แต่งมาแล้ว ถ้าบ่ทันแต่งมันสิบ่เป็นซี่แขวมันสิหลายกว่านี้ครับ นี่ครับมาเบิ่ง test เบิ่งอันนี้เป็นไม้ยูคา กำลังหมาดๆบ่ทันได้แห้งคักครับหมาดๆอยู่ บ่ทันได้แห้งคัก นี่ครับเวลาเราเลื่อยนี่ มันสิ มันสิเบามือเด้อครับ เบามือ มันสิบ่หนีบตึกตักตึกตักตึกตัก เฮ็ดให้เราจะหายให้เราสูนนะ เนี่ยเห็นบ่ คายขี้ดีเดี๋ยวอีกเบิ่งอยากลองใกล้ๆเอาเบิ่งใกล้ๆครับจ่อๆเลยนี่ นี่ครับ ไม่มันมาดนะครับไม่นะ มันสิคายขี้ดี เลื่อยเขางาเลื่อยเขาดี นี่ครับ นี่แหละครับคือ วิธีการเฮ็ดให้เลื่อยมันบ่หนีบครับ หักแขวออกแล้วก็ขัดคองสลับซ้ายขวาครับ แล้วก็ใส่ตะไบหะฝน เข้าดีครับ ลองใส่เบิ่งครับ